สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ตกแลงมาเนาะ กะสิพามาเฮ็ดกับข้าวสู่กันกิน มื้อนี้เมนูกะคือแกงหน่อไม้บ้านเฮาเนาะจ้ะ วัตถุดิบกะมีแบบนี้ ในครกนี่ก็มีพริก กับข้าว ข้าวเบือ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวที่เอาไปแช่น้ำแล้ว แล้วก็มีหน่อไม้ที่เฮาต้มไว้แล้วเนาะจ้ะ ต้มจืดไว้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของผักก็มีบวบหอม มีผักอีตู่ ขอข้างบ้านเพิ่นมาเนาะ แล้วก็มีผักสะแงง มีตะไคร้ที่เฮาทุบไว้แล้ว มีฟักทอง มีเห็ดเนาะจ้ะ กะสิกินเห็ด กะสิกินผักหลายแหน่กว่าหน่อไม้ แล้วก็มีน้ำยานางที่ขยี้ไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ทีนี้ก็สิตำข้าวเบือกับพริกเนาะจ้ะ ขอตัวไปตำแป๊บนึงนะคะ อันนี้เฮาก็เอาน้ำใบยานางมาตั้งไฟให้มันเดือดเนาะจ้ะ แล้วก็เอาตะไคร้ที่เฮาทุบไว้แหละ เอาลงไป รอให้น้ำเดือดก่อนเนาะจ้ะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาข้าวเบือที่เฮาตำไว้ ใส่ไปในหม้อ คนๆๆ นำเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันสิติดก้นหม้อ หน่อไม้ที่เฮาต้มนะจ๊ะ ลงไปเลย ใส่ไปในหม้อเลย ขออนุญาตใช้มือเนาะ <coughs> มันบ่ถนัด ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปก็เอาเห็ดลงไปก่อน รอให้สุกแป๊บนึงเนาะจ้ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาฟักทอง ใส่ลงไป บัดทีนี้เราก็สิมาปรุงเครื่องเนาะจ้ะ อันนี้ผงนัว ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ ตามใจชอบ ผู้ใดแพ้ก็บ่ต้องใส่เด้อ อันนี้น้ำปลานะคะ ใส่ลงไป อันนี้คือพระเอกเลยเนาะ น้ำปลาร้า ใส่ลงไปเนาะ นัวๆ จ้ะ คนจักหน่อย อันนี้ฟักทอง ฟักทองก็เริ่มสุกละ เห็ดเริ่มสุกละ ทีนี้เราก็สิใส่บวบหอมนะจ๊ะ พอใส่บวบหอมแล้วเราก็รอบวบสุก คนจักหน่อยให้มันเข้ากัน ชิมรสชาติเนาะ พอบวบเริ่มสุกละ ชิมรสชาติโอเคละ เฮาก็สิใส่ผักอีตู่ของเฮา ผักอีตู่เนี่ยจ้ะ เก็บมาจากข้างบ้านเลย ปลูกเอง ไร้สารเคมี ใส่ลงไป หอมไหม หอมไหม พอได้ที่ละ เฮาก็ปิดเตา ปิดเตาเนาะ ปิดแก๊สเรียบร้อยละ คน หอมๆ เลยจ้า แกงหน่อไม้แซ่บๆ หอมๆ หอมผักอีตู่ เสร็จเรียบร้อย แกงหน่อไม้ค่ะ พร้อมทาน อันนี้คือเพิ่มเติม ในตู้เย็นมันมีผักสะแงงอยู่หน่อยนึง ก็เลยเอามาใส่โหยหน้า เพิ่มความหอม พอเสร็จละ หน้าตาแกงหน่อไม้เฮากะสิประมาณนี้เนาะจ้ะ ฮ้อนๆ กินกับข้าวเหนียว หอมบ่ เสร็จเรียบร้อยจ้ะ มื้อนี้เมนูแกงหน่อไม้สูตรปู